Z-TV
ปิดท้ายความมันไปแล้วกับสนามสุดท้ายของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ โตโยต้า กาซู เรซซิ่ง มอเตอร์สปอร์ต สองพันยี่สิบ สนามที่ ห้า ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี จังหวัดเชียงใหม่ ในปีนี้ยังได้ยกระดับให้มีความเร้าใจมากยิ่งขึ้น ด้วยการปรับการแข่งขันภายใต้แนวคิด Spirit to Push the Limit หรือความกล้าที่จะข้ามขีดจำกัด นั่นคือการปลุกความกล้าที่จะก้าวข้ามทุกขีดจำกัดแห่งความท้าทาย ผ่านการแสดงสมรรถนะการขับขี่อันดีเยี่ยมของรถยนต์โตโยต้าอย่างใกล้ชิดกับรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ One Make Race ทั้ง สี่ รุ่น เริ่มต้นด้วยต้นแบบการขับขี่ที่สนุกสนานกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ที่ให้การตอบสนองที่ดี Vios One Make Race Lady Cup Vios One Make Race ต่อด้วย Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race กับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่นำรถในตระกูล จี อาร์ มาร่วมแข่งขัน ปิดท้ายด้วย Hilux Revo One Make Race พลังแกร่งเหนือนิยามกับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ที่จะมาแสดงให้เห็นถึงสมรรถนะในการขับขี่อันยอดเยี่ยมกับนิยามของความลงตัวระหว่างความดุดันและความเร้าใจที่แท้จริง ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะทั้ง สี่ รุ่น และให้กำลังใจกับผู้เข้าแข่งขันทุกคนด้วยค่ะ และที่ยังคงสร้างสีสันเหมือนเช่นเคยกับทีมแข่ง Toyota Racing Star นำโดยกวาง เอ บี Normal และมารีเบอร์เนอร์
จริงๆ เตรียมตัวก็คือก็ซ้อมตามทุกครั้งที่มีโอกาสซ้อมนะคะแล้วก็ฟิตร่างกายแล้วก็เตรียมใจให้พร้อมพยายามพักผ่อนเยอะๆก่อนแข่งค่ะด้วยความที่เป็น One Make Race ด้วยมันต้องแบบเหมือนท้าทายฝีมือของเราจริงๆ สนุกแล้วก็เป็นปีแรกด้วยก็ตื่นเต้นมากๆ ขอบคุณนะคะที่ติดตามเชียร์ก็หวังว่าจะเชียร์กันต่อไปนะคะ
เตรียมพบกับความมันของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ โตโยต้า กาซู เรซซิ่ง มอเตอร์สปอร์ต สองพันยี่สิบเอ็ด ห้ามพลาดนะคะ